อ่าเริ่มจาก stage size นะครับ ขนาดของงานก็เปลี่ยนไปก่อนนะครับที่ edit เปลี่ยนเป็นผมก็ใช้เป็น เจ็ดร้อย สี่ร้อย มั้งน่าน่าใช่ frame rate ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเอาพุทออกมาเป็นวิดีโอ ก็ต้องตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ไปกดโอเคนะครับ ก็ได้ขนาดงานมา คราวนี้ผมจะกำหนดขอบเขตมานิดนึง ก็คลิกขวานะครับ ruler นะครับ ไม้บรรทัดดึงออกมาแปะไว้ตรงขอบนิดนึง เวลาเผื่อเราวาดอะไรเราจะได้รู้ว่าขอบเขตงานเราอยู่ตรงไหน ใช่ไหมอ่าอันนี้จะทำโดยละเอียดเลยแล้วกันเนาะ แต่มีเวลาแค่ สิบห้า นาทีนะครับ คราวนี้ก็ <coughs> จะพิมพ์ text นะครับ ก็เลือก text tool นะครับ แล้วก็พิมพ์เลย design นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่ง dd นะครับ ผมแยกกันเพราะว่าเดี๋ยวใช้คนละฟอนต์นะครับ ก็ใช้ Arial เนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวคำว่า dd ก็เลือกเป็น italic นะครับ letter space ก็ลบสองแล้วกันนะครับ letter spacing ตัวความลบสามนี่ครับ ความห่างระหว่างระหว่างตัวหนังสือนะครับ เนี่ยครับ ก็ลบสามให้มันแคบลงนิดนึง ตัวนี้ก็ใช้เป็น bold นะครับ หนานิดนึง แล้วก็ลบสามน่าจะจำไม่ผิดเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรียงให้มันเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันก็จะทำไงให้มันเท่ากัน ก็เลือก สอง วัตถุปุ๊บ กด Ctrl K หรือ Align to นะครับ ขึ้นมา ก็ให้มัน snap ชนข้างบนก็ได้ ตึ๊บอ่านี่ไม่เอา align to stage เนาะ เอาใหม่ Ctrl K ให้มัน align กับ object สองตัวนี้ โอเค เท่ากันแล้ว อันนี้เลื่อนให้มาชิดหน่อย แล้วแต่ชอบ แล้วก็เลือกทั้งสองวัตถุนะครับ convert เป็น symbol นะครับ แบบ movie clip นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะ animate โดยใช้ ทรี ดี อ่าลืมเปลี่ยนสี ดับเบิลคลิกเข้าไปด้านในนิดนึง เปลี่ยนสี ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ น้ำเงินเค อันนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกไปที่ scene นะ ออกไป scene เสร็จคราวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว text นะครับ ได้ text มาเป็นแบบ movie clip เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็มีตัวกราฟิกที่ผมวาดไว้ใน Illustrator นะครับ ก็ copy มาเลย Ctrl C นะครับ copy เปิด Flash Ctrl V นะครับ <coughs> รอนิดหนึ่งเครื่องช้ามากนะครับกำลัง อ่า คราวนี้ก็ import มันเข้ามา ให้ import มาเป็นแบบ vector นะครับ เป็น เอ ไอ reference นะครับ เริ่มค้างครับสักครู่นะครับ ก็ import มันเข้ามา นี่ทำให้เห็นอาจจะช้านิดนึง ทำให้เห็นขั้นตอนโดยรวมเลยแล้วกัน อ้าว หายไปไหนเนาะ มาแล้วครับ มันช้ามากนิดนึง อ่า place using เอ ไอ file importer preference นะครับ กดโอเคนะครับ ให้มันเอาเข้ามา สังเกตว่ามันก็จะเอาเข้ามาเป็นสีดำ ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เป็นอีกหนึ่ง layer ก็ขนาดก็กะกะเอาแล้วกันเนาะ ปึ๊บ <coughs> ให้มันอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วก็สร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมาเอาไว้ด้านหลัง ทำ background ที่เป็น gradient นะครับ เอ่อ ก็สร้างสี่เหลี่ยมธรรมดา นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรดำนะครับ <coughs> ปรับเป็น gradient radius gradient นะครับ gradient <coughs> เรียกไม่ค่อยถูกกัน <laughs> ก็แบบเป็นแบบการไล่สีแบบวงกลมนะครับเนี่ยสังเกตว่าจะไล่จากตรงกลางออกข้างนอก คราวนี้ตรงนี้ผมก็เลือกสีอ่อนนะ ตรงเนี้ย ผมจะเลือกสีอ่อน สีอ่อนหน่อย อมฟ้าๆนิดนึง อ่า อันนี้ก็เข้ม เห็นนะ เอาอมฟ้าหน่อยๆ อันนี้ก็แล้วแต่อยู่ที่เราเลือกสีเนาะ ผมอาจจะเลือกไม่สวยแล้วนะ เมื่อกี้นั่งเลือกตั้งนาน นี่เลือกแบบเดียว ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ส่วนคราวนี้ไอตัวกราฟิกด้านหลัง ผมจะใช้ เอ่อ ตอนนี้มันเป็นกรุ๊ปอยู่ เดี๋ยวผม convert เป็นเป็น symbol ด้วย เป็น movie clip นะ อ่า ขี้เกียจตั้งชื่อเนาะ คราวนี้เป็นไปที่ display เมนูตรงนี้นะครับ ใน property ของเจ้าตัวกราฟิกตัวนี้นะครับ display menu แล้วผมเลือกเป็น overlay น่า น่าใช่ มันก็จะออกมาเป็นสีเทาๆ จางๆ คราวนี้จะเริ่ม animate กันแล้ว อ่า อ้อ ยังขาดอีกตัวนึงเนาะ คำว่าเว็บไซต์ข้างล่าง ดับเบิลยู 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 ดอท designdeedee ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ คราวนี้ผมก็จะปรับตัวหนังสือนิดนึง เป็นตัวหนังสือแบบ regular ธรรมดาเนาะ ความห่างก็เดี๋ยว ผมย่อให้ตัวหนังสือเล็กลงนิดนึงก่อน ตัวหนังสือสีดำ สีเทาก็ได้จริง ซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ ทำงาน เอาสีเทาแล้วกันนะครับ จะได้เข้าๆกันหน่อย ปึ๊บ ลงมาหน่อย กดลูกศรที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการเลื่อนเนาะ คราวนี้เลื่อนความยาวมันนิดนึง สักสี่เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ เพื่อความรวดเร็วเนาะ ส่วน background ตรงนี้ผมจะล็อกไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ไปแตะมันล็อกนะครับ คราวนี้ตัวนี้ก็ convert เป็น movie clip อาจจะเร็วไปนิดนึงก็ ย้อนดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลามีจำกัดเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ได้แล้ว ได้รูปร่างหน้าตา layout ทั้งหมดแล้ว คราวนี้จะมาเริ่ม animate หรือทำภาพเคลื่อนไหวกันนิดนึง เริ่มจากไอตัววงกลมตัวนี้เนาะ ไออันใหญ่ๆก็ ผมจะเริ่มที่ สร้าง สัก ยี่สิบ เฟรมนะครับ กด เอฟ หก นะครับ เพื่อทำการสร้าง keyframe ตรงนี้ ส่วนอันอื่นผมก็จะทำการกด เอฟ ห้า เป็นการ insert frames ธรรมดา เพื่อให้มันเท่ากันนะ อ่า ตัวนี้ต้องอยู่อีก layer หนึ่งเนาะ ก็ Ctrl X cut ไปครับ สร้าง layer ใหม่กด Ctrl Shift V หรือ paste in place นะครับ เนี่ยคลิกขวา paste in place มันก็จะกลับลงมาที่เดิมเนี่ย อ่า นะครับ คราวนี้ <coughs> ตัวใหญ่ตัวนี้ผมก็ในเฟรมแรกก็จะให้มันขยายใหญ่ อย่างนี้ อ่ะอย่าเพิ่ง สังเกตว่าจุดหมุนมันไม่ได้อยู่ตรงกลางของวงกลมตรงนี้ ผมขอลบ keyframe นิดนึงนะครับ remove keyframe ทำการเลื่อนจุดหมุนไว้ตรงกลาง เพื่อให้มันหมุนอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้จุดหมุนมันอยู่ผิดที่ผิดทาง คราวนี้ก็สร้าง keyframe ใหม่ตรงนี้เลยปึ๊บ นะครับ จุดหมุนก็อยู่ที่เดียวกันแล้ว คราวนี้ที่ keyframe แรกก็จะให้มันใหญ่หนึ่ง ใหญ่พอยัง <laughs> แล้วแต่ชอบก็แล้วใหญ่เท่าไหนก็แล้วแต่ คราวนี้ผมก็ที่ keyframe แรกผมก็จะ add blur effects เข้าไป filter นะครับ blur ให้มันเบลอนิดนึง อ่า อย่างนี้ keyframe แรก blur keyframe ที่สองเป็นภาพธรรมดา แล้วก็ใส่ classic tween ไปเพื่อง่ายนะครับ อย่างนี้ปึ๊บ แต่มันยังไม่หมุนลงมานะครับ ทำไงก็ต้องใช้ rotate animation นะครับ โดยการคลิกตรงกลางเพื่อไป tween property นะครับ animation property ของมันตัวนี้นะครับ สังเกตว่าจะมี tween property ตรงนี้นะครับ ใส่เป็น ซี ดับเบิลยู หรือ clockwise ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา อีกอันหนึ่งก็ทวนเข็มเนาะ ให้หมุนสัก สามรอบแล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้ วืบ ลงมาครับ ลองดูนะครับ วืบ มาบ ใส่ easing เข้าไปหน่อย เพื่อให้มันมีการหน้าเร็วหลังช้าแล้วแต่ชอบ ผมก็ใส่มั่วๆไปก่อนแล้วกัน แหวบ ปัก อย่างนี้นะครับ ก็ลองดู preview ดูโดยการกด Control Enter ค้างไว้ แล้วก็ปล่อยนะครับ นะครับ ก็หมุนวืบ วืบ ลงมาอย่างนี้ ง่ายๆครับ อันต่อไปตัวหนังสือตัว text เรื่องการใส่เสียงผมจะไม่รีวิวนะ เพราะว่ามันค่อนข้างง่าย ใส่เสียงบนไทม์ไลน์ไปดูคลิปอื่นเอาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ ใส่ลงมาปั๊บนะครับ ส่วนตัวหนังสือตัวนี้ หนังสือคำว่า designdeedee ต้องเริ่มหลังเฟรมนี้ใช่ไหมครับ ถ้าดูจากตัวอย่างแล้ว คราวนี้ผมทำการยืด เฟรมตัวนี้นะครับ ให้มันมีถึงเฟรมที่ประมาณสัก แปดสิบ ก่อนแล้วกันเนาะ โดยการกด คลิกขวา insert frame หรือ เอฟ ห้า ก็ได้เนาะ เพื่อมันให้มันเห็นทุกๆ frames นะครับ ข้างล่างด้วย background ด้วย insert frames นะครับ มันก็จะเห็นหลายๆเฟรมแบบนี้นะครับ หลายๆเฟรมต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ต่อไปคำว่า designdeedee นะครับ ก็จะใช้การ animate แบบ ทรี ดี นะครับ สัก ห้าสิบ เฟรม ถึงเฟรมที่ ห้าสิบ ก็พอ โดยการ insert frame ไปนะครับ หรือการใช้ motion tween แบบใหม่นะครับ motion tween แบบใหม่เราไม่ต้องสร้าง key frame ตรงปลายนะครับ เพราะว่ามันเป็น auto key frame คลิกขวาได้เลยครับ แล้วก็ create motion tween แถบมันจะกลายเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ ให้ไปที่เฟรมที่ ห้าสิบ นะครับ คลิกขวานะครับ insert keyframe all เลยครับ ง่ายๆ ข้างหน้าด้วยก็ดีเนาะ all เลย เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อไม่ให้มันมีการเลื่อน ตอนที่เฟรมที่ ห้าสิบ ผมก็จะให้มันอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะครับ ส่วนในเฟรมที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ ผมจะให้มันอยู่ด้านหน้าหมุนลงมานะครับ โดยการใช้ ทรี ดี Rotation Tool ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามีสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินนะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปจี้สีเขียวก็จะแกน Y สีแดงแกน X สีน้ำเงินแกน Z นะครับ ผมก็ใช้จี้แกนสีเขียวครับ เพราะว่าหมุนบนแกน Y แบบนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ กดตัว Q เพื่อขยายนะครับ ขำๆไปนะครับ แล้วก็หมุน คราวนี้ก็หมุนหมุนไปเลยเนาะ ลองหมุนไป อย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แฟบอ้าว ตัว key ตรงนี้เสีย เมื่อกี้อุตส่าห์ insert key all keyframe แล้ว ช่างมันครับ ก็ดึงกลับมา อย่าให้มันงองแง พยายามให้มันเท่ากันแล้วกันเนาะอ่ะ จริงๆ ปรับตรงนี้ก็ได้นะ พอดีผมไม่ได้จำค่าไว้ขี้เกียจจำ โอเค คร่าวๆนะครับ ก็ให้เก็ตวิธีการทำ ต่อไปก็จะได้แวบ ใน keyframe แรกผมก็ทำการใส่ transparency นะครับ หรือ alpha ลงไป คลิกไปที่ color effect alpha นะครับ ใน keyframe แรกของตัวหนังสือคำว่า designdeedee เฟรมที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ alpha นะครับ ลดลงมา ค่าลงมา เหลือศูนย์ สังเกตว่าเฟรมที่ ห้าสิบ มันดันไปด้วย ก็ไม่เป็นไร ไม่เครียด คลิกลงไปที่ตัว <coughs> คลิกลงไปที่ตัว designdeedee นะครับ เราก็เลื่อน time slider มาที่เฟรมที่ ห้าสิบ แล้วก็ปรับ alpha มันขึ้นไปร้อยหนึ่งอ่าก็จะเป็นก็จะเป็นการ animate คือเราต้องบอกทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ ใน animation แบบใหม่ เพราะว่ามันต้องมันเป็นการ keyframe แยกของแต่ละวัตถุนี่อ่ะ นี่ก็จะได้ละแหวบฟืบ ใช่ไหมครับ ฟืบฟืบ น่ะเรียบร้อย ก็ตรงนี้ก็ทำการยืด keyframe ออกไปนะครับ insert frames ให้มันยาว ให้มันค้างไว้สักแปดสิบเฟรม ต่อไปอีกอันนึง ตัวสุดท้ายก็คือตัวหนังสือต้องเริ่มที่เฟรมที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่ผมทำไว้ อันนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ผมใช้ หกสิบห้า เฟรมแล้วกัน insert key frame ผมจะใช้ animation แบบเก่า classic tween ครับ คลิกขวา create classic tween แบบมีแบบลูกศร ส่วนมากผมจะใช้ motion tween แบบใหม่กับเจ้าตัว ทรี ดี นะครับ เพราะว่ามันตัว ทรี ดี มันต้องใช้ motion tween แบบใหม่เท่านั้น แบบเก่ารู้สึกจะใช้ไม่ได้นะ อ่ะ ต่อไป คราวนี้ใน keyframe แรกตรงนี้ผมก็ add blur ให้มันนะครับ เฉพาะแกน y ก็ต้องไม่ต้องให้มันลิงก์ค่ากันก็เอาออก เฉพาะแกน y ให้เอ่อเฉพาะแกน x เนาะให้มันแนวนอน โทษทีครับปึ๊บแล้วมันก็จะค่อยๆเฟดเข้ามาแบบนี้ เฟดเข้ามา กลายเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ถึงเฟรมที่ แปดสิบ โดยการ insert frame เข้าไป insert frame นะครับ ไม่ใช่ key frame ถ้า key frame มันจะมีจุดกลมๆ เราไม่เอา อ่า เพราะเราไม่ได้ animate มัน เราไม่จำเป็นต้อง insert key frame ถ้าเราต้องการ animate หรือเคลื่อนย้ายวัตถุก็ต้อง insert key frame เนาะ หวังว่าคงเข้าใจเนาะ แล้วก็เรียบร้อยครับ ก็ถ้าดูคร่าวๆก็จะได้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใส่เสียง แต่จริงๆแนะนำไปใส่เสียงในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอต่างๆดีกว่านะครับเนี่ยครับ ก็ฟืบ ก็ไฟล์ export export movie นะครับ ก็จะให้เลือกมาเป็น QuickTime ก็เซตไป เซฟที่ไหนก็เซฟไปนะครับ คราวนี้การ export เป็น QuickTime ผมลืมบอกไป ต้องทำ animation บน timeline เท่านั้นนะครับ animation รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะ animation ใน Movie Clip มันจะไม่อ่านนะครับ ก็ต้องใช้พวกเอาออกมาเป็น เอส ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็เอาไปแปลงที่โปรแกรมอื่น แต่อันนี้พอดีผมทำ animation บน timeline อย่างเดียวก็สามารถใช้ export ไปเป็นแบบ Movie แบบ QuickTime ได้เลย